ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังออกมาแย่ ดัน gold spot กลับมาปิดตลาดที่ 2,004 ดอลลาร์ จับตา bank run ส่อเค้ากลับมามีปัญหาอีกรอบ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com วันนี้ศุกร์ 21 เมษายนแล้วนะครับ เหลือเพียงอีกไม่กี่วันแล้วก็จะถึงการประชุม FOMC ซึ่งเป็นครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ 2 และ 3 พฤษภาคมต้องมาดูว่าเฟดจะเอายังไงหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังออกมาไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกัน แต่ก่อนอื่นต้องฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around ให้ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube ทางเพจและก็ทางเว็บไซต์นะครับ GOLDAROUND เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการหาข้อมูลมานำเสนอเป็นประจำทุกวันนะครับ เราไปดูภาพรวมราคา gold spot เมื่อวานนี้กันกลับมาปิดตลาดที่ 2,004 ดอลลาร์นะครับ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 10 ดอลลาร์ โดยราคาได้แรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังอ่อนแอนะครับ ทั้งตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ครั้งแรกในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมา 5,000 รายนะครับ สู่ระดับ 245,000 ราย ยอดขายบ้านมือ 2 ในเดือนมีนาคมลดลง 2.4% สู่ระดับ 4.4 ล้านยูนิตนะครับ โดยได้รับผลกระทบจากการพุ่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนองนะครับ ขณะที่ตลอดทั้งสัปดาห์นักลงทุนจับตาความเห็นของเจ้าที่เฟดนะครับ ก่อนที่เฟดจะเข้าสู่ช่วงงดเว้นการแสดงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายการเงินหรือว่า Blackout Period ในวันที่ 22 เมษายนนะครับ ซึ่งเฟดจะมีการประชุมนโยบายการเงินหรือ FOMC ในวันที่ 2 และ 3 พฤษภาคมนี้นะครับ โดยล่าสุดประธานเฟดสาขาซิปและคลีฟแลนด์นะครับก็ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยว่ากำลังจะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดลงแล้วนะครับ ขณะที่บาร์ตเมอร์เล็กผู้หัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์สินค้าของผู้โภคภัณฑ์ของ TD Security นะครับมองว่าราคาทองคำขยับลดลงในไตรมาส 2 เนื่องจากแรงขายทำกำไรนะครับ แต่มองว่าแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีหลังยังมีอยู่นะครับ และมีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะระดับ 2,100 ดอลลาร์ได้ ทั้งนี้มีตัวขับเคลื่อนจำนวนมากที่สนับสนุนทองคำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์รวมถึงการเคลื่อนไหวของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ขณะที่ Shining Gold Bullion ระบุว่าทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนจากความกังวลภาคธนาคารเพิ่มเติมนะครับ หลังมีรายงานว่าธนาคารต่างๆในสหรัฐเพิ่มการกู้ยืมเงินฉุกเฉินจากเฟดเป็นครั้งแรกในรอบ 5 สัปดาห์บ่งชี้ว่าความเครียดทางการเงินยังคงอยู่หลังจากเกิด bank run ในเดือนที่แล้วนะครับ เฟดมีเงินให้กู้ยืมจำนวน 143.9 พันล้านดอลลาร์แก่สถาบันการเงินที่ผ่านวงเงินสินเชื่อสำรอง 2 แห่งในช่วงสัปดาห์จนถึงวันที่ 19 เมษายนนะครับ เทียบกับ 139.5 พันล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ก่อน ความต้องการในโครงการ Bank Term Funding ใหม่ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ โดยเพิ่มขึ้นเป็น 74 พันล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับ 11.8 พันล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ก่อนทำให้เรายังต้องจับตาปัญหาเรื่องของ bank run อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับหากกลับมาพิจารณาปัจจัยทางเทคนิคยังคงเช่นเดิมนะครับเริ่มมีสัญญาณเชิงบวกที่ดีขึ้นจากภาพรวมการเลี้ยงตัวในกรอบ Up Trend Channel นะครับกลยุทธ์ยังคงเดิมแต่เพิ่มแนวรับระยะแรกยกระดับให้สูงขึ้นตามข่าวใหม่ที่เข้ามานะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ Shining Gold ยังแนะนำให้รอราคาย่อตัวและให้เข้าซื้อที่ 1,993 แล้วก็ 1,983 ดอลลาร์นะครับแล้วก็เผื่อไว้อีก 1 จุดกรณีที่มีปัจจัยลบเพิ่มขึ้นมากระทบก็คือบริเวณ 1,968 ดอลลาร์นะครับโดยมีจุด SL หรือ Stop Loss ที่ 1,955 นะครับไปดูมุมมองของอินเตอร์โกมองว่าราคาทองคำยังอยู่ในช่วงของการสร้างฐานนะครับหลังมีข่าวดอกเบี้ยในช่วงนี้ออกมากดดันถึงแม้ว่าเรื่องดอกเบี้ยเฟดจะออกมาค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าจะขึ้นอีกเพียง1 step หรือว่า 0.25% ก่อนที่จะคงดอกเบี้ยยาวๆตลอดทั้งปีนะครับซึ่งข่าวนี้ในระยะหลังเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยสุดท้ายมักจะเป็นผลบวกกับราคาทองคำนะครับเพราะคนในตลาดจะมองว่าดอกเบี้ยในอนาคตต้องมีการปรับลดลงอย่างแน่นอนทำให้ค่าเงินดอลลาร์ก็มีโอกาสที่จะปรับอ่อนตัวได้นะครับแต่หลังจากนั้น 4-5 เดือนมองว่าโอกาสที่เงินจะเริ่มไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงและผลตอบแทนอาจจะมีเยอะกว่าทองคำก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามในภาวะที่ดอกเบี้ยสูงอยู่มักจะเกิดวิกฤตอะไรตามมาค่อนข้างมากมายนะครับหากเกิดวิกฤตจริงๆตัวทองคำก็อาจจะวิ่งต่อได้เช่นกันในทางเทคนิคอินเตอร์โกมองว่าตอนนี้ราคาทองคำพยายามยืนเหนือ 2,000 ดอลลาร์นะครับแต่มักจะโดนตบลงมาต่อนะครับแต่หากราคาสามารถทะลุแนวต้านที่ 2,010 ดอลลาร์ไปได้เป้าต่อไปก็มองไปที่ 2,050 แล้วก็ 2,070 ดอลลาร์ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิมได้เลยนะครับกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ราคาอยู่ใกล้แนวต้านสำคัญยังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับรอราคาย่อมาที่บริเวณ 1,980 ดอลลาร์แล้วค่อยซื้อนะครับแล้วก็รอราคาทะลุ 2,010 ดอลลาร์แล้วค่อยซื้อตามได้เช่นกันนะครับปิดท้ายที่ฮั่วเซ่งเฮงมองคาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหว sideway up นะครับซึ่งข้อมูลการผลิตและภาคบริการของสหรัฐในคืนนี้ตลาดก็คาดว่าจะออกมาลดลงนะครับอาจสะท้อนว่าเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวลงและคาดว่าจะหนุนราคาทองคำได้นะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับทองคำระยะสั้นที่ 1,990 แล้วก็ 1,980 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,014 แล้วก็ 2,020 ดอลลาร์นะครับไปดูราคาทองคำแท่ง 96.5 เช้าวันนี้นะครับสมาคมค้าทองคำประกาศเปิดราคาแลกเพิ่มขึ้น50 บาทนะครับราคาขายออกยังอยู่ที่ 32,550 ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ 32,450 บาทนะครับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตและภาคบริการเดือนเมษายนนะครับตลาดคาดว่าจะลดลงสู่ระดับ 49.0 แล้วก็ 51.5 ตามลำดับนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลดีๆที่ทาง GoldAround นำมาฝากกันในช่วงสายๆวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายมาดูมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างสัปดาห์นี้จะปิดยังไงสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะมีค่ายไหนเข้ามาพูดคุยกับทางเรานะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท TDC โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดบริษัทเล่งหงจำกัดแล้วก็บริษัท GCAP Go จำกัดนะครับแล้วก็สุดท้ายจริงๆยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของช่องทางต่างๆของ GoldAround ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ